ส a า ah uh. uh, th a m <c> u <oughs> oh, a l a i k ะกาตุวันนี้ได้มาเยี่ยมคนที่ทางรัสเบอร์รี่ของเราวันนี้จะมาทักว่าจะมาทักถ่ายว่าเป็นยังไงบ้างยยเบส alamualaikum เจาหวัระเบ้อะไรก็สเบนสุเบกากีเท้ายจะได้รมุมานนวรอฮามัอว่าปุปอะไท้าวปุ๊ลท้าววลท้าว Ah pastu tu makan raspberry ni tu rasa enak tak? Eh? Rasa sedap ah. Rasa sedap. Ha, tak ada. Pak kaki tu baik enak tu. Tu bau sikit. Ha, tak ada subai kaki. Ha. Boleh digi, lah dah. Boleh digi. diri sedap tu diri mana. Ha. Pas makan pak kotak dah. Makan kotak dah habis. Kotak dah habis. Kotak lebih dah. Pak makan kotak tu hengo halu dah dah. Hengo halu dah kotak. Jadi ingat lah. Jadi kaki. Ha. ว่าตัวุลจ่เละตดม่ม่เยาว่อยาตดดับไปแล้วยมเดเล็กดกอด่ดเล็ดิม่่ันนี่บูเลบูเลิลลาเริตบบะกนะะมนมนอนะะาอไดี๋ยวอันนี้เป็นคนคนคนป่วยที่ว่าชาชาเท้าทางสองข้างเลยมาเป็นเกือบยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่วันนี้มาทานราสเบอร์รี่เราก็หายหายชาอาการชาก็หายไปอ่าตอนเวลาละหมาดนั้นต้องต้องนั่งแต่ตอนนี้กินราสเบอร์รี่ของเราไปหนึ่งกล่องแล้วละหมาดยืนได้ได้ได้ดีกิมาเยอะเลยอัลฮัมดุลลาห์ไปเป็นอะไรก็เก๋โอเคเด้อราสเบอร์รี่ตัวนนี่เด้อมาค่ะเซ่